สวัสดีครับวันนี้ ที เอส อาร์ ของเรานะครับมาพบกับการทดสอบภาคสนามนะครับสุดโหดของเราเลย ตอนนี้ต้องขอบพระคุณสถานที่นะครับจากข้าวหงทองด้วยนะครับขอบคุณพี่หนุ่มจากคลาส เอ็ม บี เอ ของเราที่ ไอ อี เอส เอ นะครับที่อนุเคราะห์ให้ผมและน้องๆทีมงานมาทำการทดสอบ payload ของหุ่นยนต์น้ำหนักประมาณ สามร้อยกว่าโล ซึ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับกระสอบข้าวตรงนี้ไซส์หนึ่งกระสอบน้ำหนักถึง สี่สิบ กิโลด้วยกัน ตอนนี้เราลองมานับกันดูว่ามันมีกี่กระสอบนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กระสอบละ สี่สิบ แปลว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ทดสอบกับตัว Drive ของเราชุดหุ่นยนต์ตัวนี้ของเราที่เราจะใช้ในการอบรม เดี๋ยวน้องเอิร์ธจะลองบังคับดูว่าหุ่นยนต์วิ่งได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวลองดูได้เลยครับ อันนี้ลองดูสภาพสภาพผิวนะฮะขรุขระก็ยังไปได้อยู่ดูสภาพผิวว่าไปได้ไหมอ่ะอ่ะอ่านะครับก็ไปได้ตามปกตินะครับ สภาพอาจจะมีเนินขึ้นเนินอะไรอย่างนี้ได้ วันนี้ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสถานที่ข้าวหงทองของเรานะครับ สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีให้เรามาใช้สถานที่ พอดูในสภาพโรงงานพื้นที่ผิวเนี่ยมันค่อนข้างวิ่งได้นะครับ ไม่ติดปัญหาเลยนะฮะค่อนข้างดี อันนี้ความเร็วสูงสุดด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เนาะสำหรับวันนี้การทดสอบก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานข้าวหงทองมากๆนะครับจะขอสอบถามพี่ปูนะครับว่าข้าวที่เราเอามาทดสอบเนี่ยมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างมาใช้ทำอะไรบ้างแล้วน้ำหนักเท่าไหร่บ้างครับพี่ปูครับ
สวัสดีนะคะ ก็ขอแนะนำสินค้าตัวนี้นะคะ สินค้าตัวนี้ก็จะเป็นข้าวขาวเงินตราหงส์ไทยนะคะ จะมีขนาด สี่สิบ กิโล เหมาะสำหรับทานร้านอาหารที่ทำพวกร้านข้าวแกงหรือทำข้าวผัด เพราะตัวนี้คือเป็นประเภทข้าวขาว น้ำหนัก สี่สิบ กิโลจัดจำหน่ายทั่วประเทศทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ รวมทั้งที่เรากระจายไปให้หับต่างๆ ด้วย เพื่อกระจายให้กับลูกค้า end user หรือลูกค้าหยี่ปั๊วหรือซาปัว หลักๆ เราก็คือจะขายในโซนภาคอีสานเราจะขายดีมากเลย รวมทั้งของกรุงเทพก็ก็ดีมากด้วยเหมือนกัน ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ มีขายทั่วประเทศ
สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทางทีมข้าวหงทองมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ